สวัสดีครับผมออดี้ข่าวด่วนหงส์แดงครับหลังจากที่เราฉลองแชมป์สโมสรโลก หลังจากที่เอาชนะฟลาเมงโกนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์ในช่วงทดเวลาเนี่ยเรียบร้อยนะครับเท่ากับเราเนี่ยสร้างสถิติเป็นทีมอังกฤษทีมแรกที่ได้ สาม แชมป์นะครับนอกประเทศตัวเองนะครับผมก็คือได้ครบเลยนะทั้งยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซูเปอร์คัพแล้วก็ฟีฟ่าคลับเวิลด์คัพเป็นทีมแรกนะครับแล้วก็จอร์แดนเฮนเดอร์สันก็เป็นกัปตันทีมคนแรกที่ทำได้ขนาดนี้ด้วยนะครับผมก็สร้างสถิติกันไปแล้วแน่นอนครับหลังจากที่เราเสร็จสิ้นภารกิจในฟุตบอลในระดับนานาชาติก็ต้องกลับมาอีกครั้งในเป้าหมายหลักของเราครับก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกให้ได้ในฤดูกาลนี้ ซึ่งเกมนี้นะครับจะเตะกันในวันที่ ยี่สิบหก ธันวาคมเกม Boxing Day ครับวันแกะกล่องของขวัญ เราก็ต้องมาดูครับว่าเจอร์เก้นคล็อปจะเป็นซานตาคลอสนะครับมอบ สาม แต้มสำคัญ สาม แต้มสุดล้ำค่าในวันแกะกล่องของขวัญในวัน Boxing Day แบบนี้ได้หรือเปล่านะครับหลายคนคงรู้กันดีครับว่าตอนนี้เราขับเคี่ยวแย่งแชมป์กับเลสเตอร์แล้วก็แมนซิตี้ซึ่งตอนนี้ทีมที่น่ากลัวที่สุดนะครับก็คือเลสเตอร์นะครับเพราะว่าเป็นอันดับที่สองนะครับคะแนนเนี่ยเหนือแมนซิอยู่หนึ่งคะแนนนะครับก่อนจะไปพูดคุยพรีวิวกันนะฮะมาคุยกันถึงสถานการณ์ล่าสุดถ้าแพ้ถ้าชนะจะเกิดอะไรขึ้นบ้างนะครับตอนนี้ลิเวอร์พูลอยู่อันดับหนึ่งของตารางนะครับแข่ง สิบเจ็ด มี สี่สิบเก้า เลสเตอร์ครับแข่ง สิบแปด มี สามสิบเก้า ช่องว่างคะแนนห่างกัน สิบ คะแนนลิเวอร์พูลแข่งน้อยกว่า หนึ่ง นัดนะครับแล้วจะเจอกันทางตรง จะเจอกันทางตรงที่ King Power Stadium บ้านของเลสเตอร์ นั่นหมายความว่าเกมนี้ครับ ถ้าลิเวอร์พูลชนะเลสเตอร์ได้ จะทิ้งห่างไปถึง สิบสาม แต้ม โดยที่ยังกำเกมอยู่ในมืออีก หนึ่ง เกม มันจะยิ่งห่างไปเรื่อยๆ แล้วยังมีอยู่ในมืออีก หนึ่ง เกม นั่นหมายความว่าถ้าลิเวอร์พูลเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้แล้วมี สิบสาม แต้ม แล้วชนะเกมตกค้างกับเวสต์แฮมได้ ก็จะมีห่างกับเลสเตอร์เนี่ยถึง สิบหก แต้ม ขณะที่สถานการณ์ของลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้นะครับแมนซิตี้เนี่ยตามหลังลิเวอร์พูลสิบเอ็ด แต้มนะครับแข่งมากกว่า หนึ่ง นัด ถ้าลิเวอร์พูลชนะในเกมที่ตกค้างแล้วเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยได้อีก สาม แต้มเท่ากับจะห่างถึง สิบสี่ แต้มนะครับถ้าเราชนะเลสเตอร์แล้วอีกหนึ่งนัดที่ตกค้างชนะ มันจะเป็นบทสรุปเท่ากับว่าลิเวอร์พูลจะห่างเลสเตอร์ สิบหก แล้วห่างแมนซีสิบสี่นะครับซึ่งโอ้โหมันห่างมากนะครับบอลแข่งกันมาครึ่งฤดูกาลในช่วง Boxing Day แบบนี้แต่ว่าห่างที่ สอง ถึง สิบสี่ แต้มนะครับมันจะห่างมากนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าเจอร์เก้นคล็อปเนี่ยรู้ดีว่าควรจะทำอย่างไรกับสถานการณ์แบบนี้นะครับเราควรจะฉกฉวยชัยชนะให้ได้นะครับถีบเลสเตอร์ให้ตกไปเป็นอันดับสามนะฮะทีนี้ head to head คู่นี้นะครับเจอกันมาเนี่ยหกครั้งล่าสุดนะครับลิเวอร์พูลชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง เลสเตอร์ชนะ หนึ่ง นะครับซึ่งดูจากสถิติแล้วก็ไม่น่าหวั่นไม่น่าหวั่นอะไรมากนะครับถือว่าโอเค ขณะที่ฟอร์มล่าสุดของทั้งสองทั้งสองทีมเนี่ยลิเวอร์พูลก็ชนะมาเรื่อยๆนะครับถ้าไม่นับเอานัดในเกมลีกคัพเนี่ยก็ถือว่าชนะมาเรื่อยๆนะครับขณะที่เลสเตอร์เนี่ยก็มีสะดุดในเกมที่ล่าสุดที่เจอกับแมนซีแล้วก็สะดุดในเกมที่เสมอนอริชนะครับสถิติที่น่าสนใจสักนิดเองละกันนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยไม่แพ้ใครมาแล้วนะครับในลีกเนี่ยนะครับสามสิบสี่แมตช์แล้วก็แปดนัดล่าสุดเนี่ยอย่างน้อยต้องมียิงสองลูกให้เห็นแน่นอนขณะที่เลสเตอร์ครับเกมนี้จะเล่นในบ้านแล้วเลสเตอร์เองเนี่ยเล่นในบ้านนะครับไม่แพ้มาแล้วสิบเอ็ดเกมด้วยกันนะครับน่าสนใจทีเดียวสำหรับเกมนี้เรามาคุยกันถึงจุดอ่อนของลิเวอร์พูลที่เห็นกันบ้างดีกว่านะครับมีสองจุดใหญ่ๆที่ผมอยากจะเล่าให้ฟังมาเป็นสองจุดที่เริ่มแสดงให้เห็นมาเรื่อยๆจุดแรกนะครับก็คือตำแหน่งของโจโกเมสนะครับจุดแรกก็คือตำแหน่งของโจโกเมสโอเคละนัดสองนัดล่าสุดโจโกเมสกลับมาทำผลงานได้ดีอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เขาเจ็บแล้วก็ฟอร์มเป๋มาช่วง pre-season ก็ยังไม่ได้ดีขึ้นนะครับช่วงสตาร์ทต้นฤดูกาลก็ไม่ได้ดีขึ้นมานัดสองนัดหลังเนี่ยเริ่มดูดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้ถึงกับ perfect ไม่ได้เป็นโจโกเมสในฤดูกาลที่แล้วนะครับยังมีจุดผิดพลาดอยู่บ้างยังมีจุดเป็นโจโกเมอร์อยู่บ้างนะฮะซึ่งเราจะไว้ใจตรงนี้ได้ไม่มากนะครับเพราะว่านักเตะที่ฟอร์มหลุดไปนานมีอาการบาดเจ็บแล้วก็เพิ่งจะกลับมาดีสองดีนัดสองนัดเนี่ยก็ยังไว้ใจอะไรไม่ได้มากนะครับตรงนั้นที่เราต้องระวังก็คือโจโกเมสนะครับแล้วโจโกเมสเนี่ยเล่นเป็นเซนเตอร์ด้านขวาติดกับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนลด์นะครับซึ่งผมก็กังวลตรงจุดนี้เหมือนกันถามว่าโจโกเมสจับคู่กับเทรนต์อาร์โนทำไมถึงเราต้องเป็นกังวลในจุดนี้นะครับเลสเตอร์เนี่ยทางซ้ายเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาจะฮาวิบาร์นหรือว่าอาโยเซ่เปเรสนะครับมาบุกแต่ที่แน่เบนชีเวลนะอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วนะครับเบนชีเวลอาโยเซ่เปเรสหรือจะเป็นฮาวิบานก็ไม่รู้แหละแล้วก็ที่สำคัญครับเจมี่วาร์ดี้แล้วก็เจมเมดิสันนะครับผมเชื่อว่าสี่ซ้ายห้าคนนี้ของเลสเตอร์ที่ยืนทางฝั่งซ้ายของพวกเขาจะบุกทางฝั่งขวาของเราแน่นอนบุกในตำแหน่งที่มีเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแล้วก็โจโกเมสนั่นแหละนะครับถามว่าผมเป็นคนหนึ่งที่ปกป้องเทรนต์อาร์โนตลอดนะครับเขาไม่ใช่กองหลังไม่ใช่แบ็คที่รั่วเป็นกองหลังที่ดีเล่นเกมรับได้ดีคืออาร์โนเนี่ยผมบอกหลายครั้งแล้วว่าไม่ได้เป็นนักเตะที่เล่นเกมรับแย่นะครับแล้วก็ไม่ได้แค่พอใช้ได้เป็นนักเตะที่เล่นเกมรับอยู่ในเกณฑ์ดีนะครับแต่เพียงแต่ว่าถ้าคุณเป็นแบบผู้จัดการทีมอื่นคุณเป็นทีมใดก็ตามที่ต้องมาเจอกับลิเวอร์พูลคุณจะไปบุกทางโรเบอร์สันหรือว่าจะไปบุกทางฟานไดอ่ะมันก็ไม่ใช่เพราะว่ามันเป็นจุดแข็งที่สุดแล้วของลิเวอร์พูลถ้าคุณจะบุกนะครับคุณก็ต้องหาจุดอ่อนของเกมรับลิเวอร์พูลเนี่ยจุดไหนที่มันอ่อนที่สุดก็โจมตีตรงนั้นนะครับก็คือแน่นอนว่าเป็นอาร์โนแล้วก็โกเมสนะครับท่านั้นผมเชื่อแน่ว่าแบรนดอน โรเจอร์นะครับเอาวาร์ดี้ มาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่กับโกเมสแน่นอน เอาแมดิสันมาป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนอยู่กับโกเมสอาร์โนแน่นอนนะครับฮาวิบานเป็นชีเวลบุกตรงนั้นแน่นอนนะครับอาร์โนเนี่ยเป็นนักเตะที่ถ้าไปอยู่ทีมเล็กเนี่ยเกมรับเนี่ยจะเก่งมากนะครับแต่พอมาอยู่กับลิเวอร์พูลเนี่ยต้องเข้าใจนิดนึงว่าเขาก็ไม่ได้แย่หรอกเพียงแต่ว่าเป็นจุดอ่อนที่สุดในเกมรับของเราเท่านั้นเองนะครับใครจะไปบุกทางฟานไดหรือว่าโรเบอร์สันล่ะใช่ไหมฮะคิดแค่นี้ง่ายๆนะครับดังนั้นเราต้องระวังนะครับเราต้องระวังทางฝั่งของอาร์โนและก็โกเมสนะครับโดนเมเดสันโดนวาร์ดี้โดนฮาร์วี่บานพวกนี้จี้แน่นอนนะครับดังนั้นต้องทำยังไงนะครับต้องทำยังไงเฮนเดอร์สันมิลเนอร์จะมาช่วยกรองบอลก่อนที่ผู้เล่นเลสเตอร์จะบุกไปถึงตรงนั้นได้ไหมนะครับก็ไม่รู้เหมือนกันต้องไปดูว่าเจอร์เกนคล็อปจะวางยังไงนะครับหรืออีกจุดหนึ่งเขาอาจจะไม่ได้โจมตีทางปีกซ้ายของเขาโดยตรงอาจจะไม่ได้จี้มาทางอาร์โนหรือว่าไม่ได้จี้มาทางโกเมสโดยตรงแต่เขาอาจจะขึ้นเกมทางฝั่งขวาครับใช้ริคาโดเปเรราหรือว่าใครก็ตามที่เป็นปีกขวาของเลสเตอร์นะครับแล้วก็พอวิ่งไปสุดเส้นแล้วก็เปิด cross เข้ามา cross เสาไกลนะครับแล้วก็โจมตีในตำแหน่งของโกเมสแล้วก็อาร์โนแบบนั้นหรือเปล่านะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเลสเตอร์ของเบรนดอนโรเจอร์จะมาแบบไหนแต่เชื่อว่ายังไงก็ตามเนี่ยอาร์โนโกเมสโดนบุกแน่นอนนะครับนี่คือจุดอ่อนของลิเวอร์พูลจุดแรกขณะที่จุดที่สองผมเริ่มกังวลมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับก็คือตำแหน่งของจอร์แดนเฮนเดอร์สันนะครับเราคุยกันไปหลายคลิปแล้วว่าเฮนเดอร์สันเนี่ยเล่นเกมรับแล้วก็เกมรุกเนี่ยไม่ได้ดีเท่าฟาบินโญฟาบินโญคุณภาพดีกว่าชัดเจนแหละในตำแหน่ง holding midfield นะครับฟาบินโญไปชนไปตันไปสกัดไปคอยสกรีนบอลก่อนที่จะถึงกองหลังนะครับแต่พอเฮนเดอร์สันอยู่บอลเนี่ยมันทะลุไหลหลุดไปได้มันทะลุไปจนถึงอีกทีนึงคือถึงกองหลังเลยนะครับเฮนเดอร์สันเขาไม่สามารถที่จะสกรีนสกัดอะไรได้ถ้าเทียบเท่ากับสิ่งที่ฟาบินโญทำนะครับถึงแม้ว่าก่อนที่ฟาบินโญจะยึดตัวจริงอ่ะเฮนเดอร์สันก็เล่นได้ดีแต่ก็ต้องเข้าใจเฮนเดอร์สันว่าเขาก็ไปเล่น box to box มาก็อาจจะไม่ได้แบบมีความเชี่ยวชาญในตำแหน่งตรงนี้มากนะครับเต็มที่ก็คอยเคลื่อนบอลจ่ายบอลเป็น holding style แบบจ่ายบอลไปนะครับซึ่งตรงนี้เราก็ต้องมาระวังว่าตำแหน่งของเฮนเดอร์สันจะเอาใครมาช่วยเอามิลเนอร์มาคอยช่วยกรองไหมช่วยเฮนเดอร์สันอีกทีหนึ่งนะครับเพราะว่าถ้าเรานึกว่าวาร์ดี้แมดิสันฮาวิบานพวกนี้จี๊ดจี๊ดเร็วๆเนี่ยยูริเทเลมองเนี่ยมาบี้ในตำแหน่งของเฮนเดอร์สันโกเมสอาร์โนตรงนั้นเนี่ยโอ้โหเถิดเทิงเลยเถิดเทิงเลยนะครับดังนั้นลิเวอร์พูลจะต้องทำยังไงก็ได้ที่คอยมีคนมาคอยสกรีนบอลก่อนถึงเฮนเดอร์สันและเฮนเดอร์สันก็ต้องคอยสกรีนบอลก่อนถึงโกเมสคอยสกรีนบอลก่อนที่จะถึงอาร์โนที่จะโดนบุกแบบนี้นะครับจะดีมากถ้าสมมติว่ามีมิลเนอร์แล้วก็เฮนเดอร์สันเนี่ยยืนคู่กันในเกมนี้ก็เนี่ยคือจุดอ่อนที่ลิเวอร์พูลต้องระวังนะครับในเกมนี้ขณะที่เลสเตอร์เนี่ยถามว่ามีจุดอ่อนไหมก็จุดอ่อนของพวกเขาในนัดล่าสุดที่เจอกับแมนซิเนี่ยที่เห็นชัดๆนะครับก็คือโดนแมนซิโยกบอลสวิตช์ไปมาเซตบอลเกมบุกโยกข้ามไปมาแล้วพื้นที่ ในกองหลังเนี่ยประกบกันผิดพลาดให้เห็นเหมือนกันนะครับพอโดนโยกไปมาโยกไปมาสวิตช์ข้ามไปมาแล้วพื้นที่ในเกมรับเนี่ยมันแตกนะครับมันแตกโซนเกมรับเนี่ยมันมีรูนะครับซึ่งลิเวอร์พูลเนี่ยก็น่าจะใช้ตรงนั้นนะครับในการโจมตีได้นะครับถ้าจะให้ดีเนี่ยเล่นแบบในนัดที่เจอกับแมนซินะครับคือข้ามบอลไปมานะครับขยายขยายโซนการเล่นให้กว้างนะครับแล้วก็ข้ามบอลไปมาเราโยนแม่นอยู่แล้วนะครับข้ามไปมาแล้วก็หาช่องในการโจมตีเลสเตอร์นะครับอีกอย่างหนึ่งก็คือเลสเตอร์เนี่ยเป็นทีมที่โดนโจมตีจากบอลทะลุช่องเนี่ยเสียประตูจากบอลทะลุช่องค่อนข้างเยอะพอสมควรนะครับเราก็จะใช้ตรงนี้โจมตีได้อีกจุดหนึ่งที่ลิเวอร์พูลต้องระวังเลสเตอร์ก็คือการ counter attack นะครับอันนี้เห็นชัดๆเลยว่าถ้าปล่อยหลุดไปเนี่ยเรียบร้อยนะครับถ้าปล่อยหลุดไปเรียบร้อยเจมี่วาร์ดี้แสดงให้เห็นแล้วเวลาพวกเขาตัดบอลและโต้กลับมาได้เนี่ยวาร์ดี้เนี่ยจี้ไปที่ฟาร์นันดินโญ่นะครับแล้วฟาร์นันดินโญ่ก็หยุดไม่อยู่จริงนะครับผมก็กลัวเหลือเกินว่าถ้าเราบุกเพลินๆนะครับแล้วโดนเลสเตอร์โต้เนี่ยแล้ววาร์ดี้จี้ทางโกเมสเนี่ยก็อาจจะเรียบร้อยเหมือนกันนะครับดังนั้นต้องระวังลูกโต้กลับของเลสเตอร์ให้ดีนะครับนี่คือภาพรวมๆเลสเตอร์ก็ยังคงเป็นเลสเตอร์เหมือนที่เราได้พรีวิวกันไปในนัดที่แล้วว่าพวกเขามีมีอาวุธค่อนข้างพร้อมนะครับมีอาวุธค่อนข้างเยอะนะครับโจมตีได้หลากหลายรูปแบบก็ต้องเล่นอย่างไม่ประมาทนะครับแล้วก็เกมนี้บุกไปเล่นที่บ้านของเลสเตอร์ที่ King Power ด้วยนะครับมาเช็คความพร้อมของทั้งสองทีมกันสักนิดนึงนะฮะเลสเตอร์เนี่ยน่าจะขาดแมตตี้เจมส์นะครับที่มีการบาดเจ็บส่วนฮาร์วีย์บาร์เนี่ยก็ยังไม่ฟิตแต่ว่าเชื่อว่าน่าจะพอลงได้นะครับขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็จะขาดเพิ่มเติมก็จะมีอเล็กซ์ อ็อกเลดเชมเบอร์เลนเพิ่งจะมีอาการบาดเจ็บไปในนัดชิงสโมสรโลกกับฟลาเมงโก้นะครับรายเดิมๆอย่างวานัลดุม ลอฟเฟรน ฟาบินโย มาติป คลายพวกนี้ก็ยังไม่พร้อมนะครับที่เหลือก็พร้อมลุยนะฮะมาคาดการณ์ผู้เล่นที่น่าจะลงสนามนะครับเลสเตอร์เจ้าบ้านนะครับผู้รักษาประตูจะเป็นแคสเปอร์ชไมเคิลแบ็คขวาเป็นริคาโดเปเรราครับแบ็คซ้ายเป็นเบนชีเวล เซนเตอร์ตรงกลางครับชักล่าโซยุนคูจับคู่กับจอห์นนี่อีแวนส์กองกลางมาห้าครับมีฮาวิบานเจมส์เมดิสันวิลฟรีดเอนดีดียูริเทลมองอโยเซ่เปเรสแล้วก็กองหน้าจะเป็นเจมี่วาร์ดี้นะครับขณะที่ลิเวอร์พูลครับอลิซงเบเกอร์เทรนต์อเล็กซานเดอร์อาร์โนแอนดี้โรเบอร์สันโจโกเมสแล้วก็เฟอร์จิลฟันไดกองกลางคาดว่าจะเป็นเจมส์มิลเนอร์จอร์แดนเฮนเดอร์สันนาบีเกตาแล้วก็แนวรุกครับเป็นซาร่ามาเน่แล้วก็เฟอร์มิโน่นะครับเกมนี้นะครับผมเชื่อว่าแฟนบอลลิเวอร์พูลทุกคนก็คงคาดหวังชัยชนะนะครับแต่ก็อย่างที่บอกว่าเกมนี้เล่นในบ้านเลสเตอร์ด้วยผมเชื่อว่ามีโอกาสชนะนะครับ หนึ่งศูนย์ สองหนึ่ง อะไรเงี้ยนะครับแต่ว่ามันก็มีโอกาสไม่น้อยนะครับที่จะจบเกมด้วยการเสมอมันก็มีโอกาสที่จะจบเกมด้วยการเสมอเอาเป็นว่าแพ้เนี่ยไม่แพ้หรอกผมเชื่อว่าไม่แพ้หรอกแต่ถ้าให้เลือกระหว่างชนะกับเสมอเนี่ยผมว่าเรามีโอกาสชนะประมาณประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเสมอประมาณนี้แล้วกันนะครับแต่ว่าถ้าให้ฟันธงสกอร์เนี่ยผมว่า หนึ่งศูนย์ หนึ่งศูนย์ พอแล้วนะครับ หนึ่งศูนย์ พอแล้วสำหรับเกมนี้ คิดเห็นยังไงกันบ้างก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งด้วยขอบคุณทุกการรับชมทุกการติดตามครับ เจอกันใหม่คลิปหน้า ฉลองวัน Boxing Day ไปด้วยกันครับ You never walk alone.